ทำไมภาพถ่ายของ 3I/ATLAS ที่ยานอวกาศ NASA ถ่ายได้เนี่ยถึงมองเห็นได้ไม่ชัดเจน เทียบกับภาพจากนักดาราศาสตร์สมัครเล่นบนโลกของเราก็ได้นะครับว่ามีการบันทึกภาพมีการสำรวจมองเห็นหางเห็นลักษณะของมันที่ชัดเจนยิ่งกว่า หน่วยงานอวกาศที่มีงบประมาณสูงมากๆมียานอวกาศมูลค่าหลายหมื่นล้านบาทเนี่ยทำไมถึงถ่ายภาพได้ไม่ชัดเจน แน่นอนครับว่าเรื่องนี้ทำให้เกิดเป็นทฤษฎีสมคบคิดต่างๆว่าทาง NASA เนี่ยมีการปิดบังข้อมูลหรือเปล่า ข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นอย่างไร ดาวหาง 3I/ATLAS เนี่ยคืออะไร ข้อมูลที่นักดาราศาสตร์มีอยู่ในปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้าง และภาพที่ NASA ถ่ายได้มาเนี่ยมันน่าสนใจมันมีรายละเอียดอย่างไรทำไมถึงมองเห็นได้ไม่ชัดนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมกรทองบริษัทกุลหรือ KornKT นะครับกับรายการมีเรื่องดาวมากมาย เรื่องราวในวันนี้เนี่ยกลับมาอีกครั้งกับเรื่องของ 3I/ATLAS นะฮะดาวหางผู้มาเยือนจากนอกระบบสุริยะ หรือเรียกว่าเป็น Interstellar Object ดวงที่ 3 เท่านั้นนะครับที่มีการสำรวจมีการถ่ายภาพตรวจพบได้ต่อจาก 1I Oumuamua และ 2I Borisov นั่นเอง 3I/ATLAS เนี่ยครับถูกพบครั้งแรกในวันที่ 1 กรกฎาคมปี 2025 โดยในตอนที่พบเนี่ยครับยังเป็นช่วงที่ดาวหางดวงนี้กำลังค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาสู่ระบบสุริยะชั้นในอยู่ สิ่งแรกที่นักดาราศาสตร์ตรวจพบได้ คือมันเคลื่อนตัวมาด้วยความเร็วที่สูงมากๆเลยนะฮะประมาณ 61 กิโลเมตรต่อวินาทีเร็วกว่าทั้งอูมูมัวและก็บริซอฟอย่างแน่นอน และความเร็วที่สูงแบบนี้เนี่ยทำให้เรารู้ได้ในทันทีเลยนะครับว่ามันเป็นวัตถุที่มาเยือนจากนอกระบบสุริยะ เพราะมีความเร็วมากกว่าความเร็วหลุดพ้นที่จะออกจากดวงอาทิตย์ดังนั้นแล้วมันไม่ควรจะมีต้นกำเนิดมาจากในระบบสุริยะของเรานะครับนอกจากนี้เนี่ยนักดาราศาสตร์ก็ได้ไปย้อนดูข้อมูลเก่าๆพบว่าตัวกล้องโทรทัศน์เทสนะครับที่ใช้ในการค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะเนี่ยเคยถ่ายภาพของดาวหางดวงนี้ได้ตั้งแต่ในเดือนพฤษภาคมของปี 2025 นะฮะ ซึ่งกล้องเทสเนี่ยใช้ในการถ่ายภาพมุมกว้างนะครับ ดังนั้นแล้วตัวรายละเอียดความคมชัดของตัว 3I/ATLAS เนี่ยจะไม่มากขนาดนั้น นักดาราศาสตร์เลยต้องใช้เทคนิคการ stacking การซ้อนภาพรวมกัน เพื่อให้เห็นรายละเอียดแบบคร่าวๆนะครับ และก็เรียกว่าเป็นการพลอตย้อนกลับไปดูด้วย ว่าความเร็ววิถีวงโคจรของมันนั้นเป็นอย่างไร เพื่อให้เข้าใจนะฮะว่าวัตถุดังกล่าวเนี่ยมีต้นกำเนิดหรือว่ามีพฤติกรรมลักษณะอย่างไรบ้างเรื่องถัดมานะครับคือดาวหางดวงนี้ได้โคจรเข้าไปเฉียดใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดในวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าใกล้นะฮะระยะห่างจากดวงอาทิตย์ก็อยู่เกือบประมาณ 200 ล้านกิโลเมตรด้วยกัน เลยทำให้นักดาราศาสตร์คาดว่ามันจะไม่ถูกดวงอาทิตย์เผาทำลายไปหมดตัวดาวหางจะรอดพ้นออกมาได้ แต่เรื่องที่น่าเศร้านะครับคือการเข้าไปเฉียดใกล้ดวงอาทิตย์ในครั้งนี้เนี่ย โลกของเราอยู่ในตำแหน่งที่แย่ที่สุดในการสำรวจดูเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารดาวพุธและก็ดาวศุกร์เนี่ยต่างอยู่ในฝั่งเดียวกับที่จะเห็นดาวหาง 3I/ATLAS มีแค่โลกเนี่ยครับแค่ดวงเดียวที่เรียกว่าอยู่ในฝั่งตรงกันข้ามกับดาวหางเลยมีดวงอาทิตย์เนี่ยมาคั่นอยู่ตรงกลางในช่วงนั้นนั่นเองทีนี้เนี่ยครับตัวดาวหางมีช่วงเข้าไปเฉียดใกล้ดาวอังคารในวันที่3ตุลาคมนะครับระยะห่างแค่ประมาณ30ล้านกิโลเมตรเท่านั้นและเรียกว่าเป็นช่วงเวลาอันดีเลยที่ยานอวกาศต่างๆไม่ว่าจะเป็นของทาง NASA ของ ESA ของ CNSA หรือจีนเนี่ยครับจะได้ร่วมสำรวจดาวหางดวงนี้อย่างใกล้ๆและนั่นก็เลยเป็นที่มานะครับของประเด็นถัดไปคือการที่ทาง NASA เนี่ยเพิ่งมีการเผยภาพออกมานะครับการเปิดเผยภาพในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน ซึ่งก็เรียกว่าช้ากว่านั้นมาเกือบ 50 วันเลย เหตุที่เป็นเช่นนั้นนะครับเป็นเพราะว่าตลอดช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยทางรัฐบาลกลางของสหรัฐเกิด government shutdown คือจะเป็นการหยุดทำงานของหน่วยงานของภาคส่วนที่ไม่จำเป็น นักดาราศาสตร์เจ้าหน้าที่ที่จำเป็นต่อภารกิจอย่างบนสถานีอวกาศนานาชาติ ภารกิจที่จำเป็นอย่างเร่งด่วนติดตามเรื่องของสภาพอวกาศเนี่ยแน่นอนว่าก็ยังมีการทำงานอยู่นะครับแต่ด้านการ PR การโพสต์ลงโซเชียลมีเดียการเผยแพร่ข่าวต่างๆเนี่ยถูกนับว่าเป็นงานที่ไม่จำเป็นและพนักงานต่างๆก็ถูกสั่งหยุดงานนะครับซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยฝั่งที่ทำเรื่องสื่ออวกาศก็ได้ผลกระทบนะครับเพราะว่าตามเดิมเนี่ยเราจะต้องมีสัมภาษณ์กับทีมเจ้าหน้าที่ตัวภารกิจของทาง NASA อยู่แต่พอเจอกับ government shutdown ปุ๊บก็ถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดเช่นกันและเมื่อทางสภาคองเกรสของสหรัฐเนี่ยครับได้ข้อยุติในตัว government shutdown เนี่ยหน่วยงานต่างๆก็เริ่มกลับมาปฏิบัติการอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกับทาง NASA นะครับที่ก็ตัดสินใจจัดงานแถลงข่าวเพื่อที่จะเปิดเผยภาพจากตัวฝูงยานอวกาศในวงโคจรรอบดาวอังคารซึ่งภาพที่เปิดเผยออกมาเนี่ยก็เป็นรูปอย่างนี้นะครับมาจากทั้งยาน MRO Mars Reconnaissance Orbiter ยาน Maven และก็รถสำรวจ Perseverance ซึ่งทั้ง3รูปเนี่ยจะเห็นว่าตัวของดาวหางไม่ได้ดูชัดเจนเหมือนกับตัวกล้องที่อยู่บนโลกของเราแม้แต่ภาพจากนักดาราศาสตร์สมัครเล่นนะครับคนไทยก็สามารถถ่ายได้เนี่ยก็เห็นว่ามีความละเอียดที่ดูเป็นดาวหางมากกว่าจนหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยกันนะฮะเรียกว่าเต็มโลกออนไลน์เลยว่าแบบทำไมนาซาถ่ายภาพได้แค่นี้เองล่ะเราถ่ายภาพหลุมดำเราถ่ายภาพ galaxy วัตถุที่อยู่ไกลออกไปหลายปีแสงได้แต่กับดาวหางที่อยู่ในระบบสุริยะเนี่ยเฉียดเข้าไปใกล้ๆเนี่ยทำไมถ่ายได้แค่นี้เรียกว่าเป็นความพยายามที่จะปกปิดข้อมูลอะไรหรือเปล่าเรื่องนี้เนี่ยอธิบายได้ด้วย3ข้อหลักๆนะครับว่าเหตุผลที่ NASA ถ่ายภาพดาวหาง 3I/ATLAS ได้ไม่ชัดเป็นเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย 3I/ATLAS มีขนาดเล็กข้อที่2เนี่ยครับมันเคลื่อนที่เร็วมากๆและข้อที่3เนี่ยคือเราใช้งานตัวยานเหล่านี้เนี่ยผิดประเภทนะครับอย่างแรกเลย 3I/ATLAS มีขนาดเล็กเพราะแม้ว่าตามเดิมนักดาราศาสตร์จะคาดการณ์ว่ามีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่แต่ข้อมูลล่าสุดเนี่ยก็ได้พบว่าตัวของนิวเคลียสดาวหางดวงนี้มีขนาดใหญ่ไม่เกิน5กิโลเมตรเท่านั้นข้อที่2เลยนะครับดาวหางดวงนี้เคลื่อนที่ไปเร็วมากๆประมาณ60กิโลเมตรต่อวินาที และต้องพิจารณาด้วยนะครับว่าตัวยาน MRO ตัวยาน Maven เนี่ยก็โคจรอยู่รอบดาวอังคาร ดังนั้นตำแหน่งที่สัมผัสกันเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ทำให้วัตถุมันพุ่งไปเร็วมากๆ ยากในการตามถ่ายเห็นให้ได้นะครับและข้อที่ 3 ที่สำคัญมากๆ คือยาน MRO ตัวยาน Maven เนี่ยให้มองว่าภารกิจเหล่านี้เนี่ยเป็นดาวเทียมสำรวจดาวอังคารเหมือนโลกของเรามีดาวเทียมสำรวจโลกนะครับยกตัวอย่างอย่างดาวเทียม TR2 เนี่ยถ่ายภาพโลกของเรา มีกำลังแยกความละเอียดได้มากถึง 50 เซนติเมตรเลยนะฮะกล้องบนยาน MRO ก็มีความละเอียดประมาณนี้เช่นกันแยกได้มากกว่าด้วยแยกได้ถึง 30 เซนติเมตรแต่สเปคดังกล่าวเนี่ยใช้กับพื้นผิวของดาวอังคารที่ 1 สว่างกว่า 2 คืออยู่ใกล้กว่านะครับตัวยานโคจรห่างจากดาวอังคารแค่ประมาณ 300 กิโลเมตรเท่านั้น เมื่อเทียบกับ 3I Atlas เนี่ยที่แม้จะเข้าใกล้ดาวอังคารที่สุดนะครับก็อยู่ห่างไปมากกว่า 30 ล้านกิโลเมตร เทียบสเกลกันเนี่ยคือต่อให้ 3I Atlas จะมีขนาดใหญ่แบบมากสุดแบบประมาณ 5 กิโลเมตร มีหางฝุ่นมีองค์ประกอบต่างๆ ที่ช่วยทำให้มันมองเห็นได้ชัดขึ้น แต่มันก็อยู่ห่างออกไปไกลมากๆเลยนะฮะ1พิกเซลบนกล้อง HiRISE กล้องของยาน MRO เนี่ยเมื่อมองที่ระยะห่าง 30 ล้านกิโลเมตร ก็ยังใหญ่กว่าตัวของดาวหาง 3I Atlas อยู่ดีนะครับอาจจะเทียบเห็นภาพชัดๆนะครับคือถ้าเราเอากล้องมือถือเนี่ยแบบย้อนกลับไปแบบ10 กว่าปีที่แล้วนะฮะแล้วพยายามมองขึ้นไปบนท้องฟ้าถ่ายดาวเสาร์ด้วยกล้องมือถือเนี่ยไม่ว่าจะพยายามถ่ายอย่างไร เราก็เห็นดาวเสาร์เป็นแค่จุดเล็กๆอยู่ดี เรามองด้วยตาเปล่าจากบนพื้นโลกเนี่ยก็เห็นเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆนะครับเพราะถึงแม้ดาวเสาร์จะมีขนาดใหญ่มากๆก็ตาม แต่มันก็อยู่ห่างออกไปไกลมากๆเช่นกัน ถ้าไม่ใช้กล้องโทรทัศน์ที่มีกำลังขยายมากพอ ก็จะไม่เห็นวงแหวนของดาวเสาร์ได้จากบนโลกของเรา เช่นกันกับบรรดา galaxy ต่างๆ ว่าแบบโหถึงแม้มันจะอยู่ห่างออกไปไกลหลายปีแสงนะครับ แต่ขนาดของมันก็ใหญ่หลายปีแสง และก็สว่างกว่ามากๆอยู่ดี ภาพจากยาน MRO ของ NASA อาจจะดูว่ามัวๆดูไม่ชัดเจนแล้วนะฮะ ก่อนหน้านี้ทาง ESA องค์การอวกาศยุโรปก็เผยภาพจากตัวยาน Trace Gas Orbiter ยานที่โคจรรอบดาวอังคาร เช่นเดียวกับยานเทียนเวิน1ของจีน ที่ก็ถ่ายภาพดาวหางดวงนี้ได้ไม่ชัดเจนเช่นกัน เพราะยานทุกลำเนี่ยที่ส่งไปโคจรรอบดาวอังคารภารกิจในการทำงานคือสำรวจดาวอังคารนะฮะ ไม่ได้มีเป้าหมายในการสอดส่องดูวัตถุในอวกาศลึก แต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยเนี่ยครับ คือความสามารถของนักดาราศาสตร์ในการประยุกต์นะฮะ เอากล้องที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ถ่ายภาพห้วงอวกาศลึก ถ่ายวัตถุที่จางๆมืดๆ ไม่ได้สว่างเทียบเท่ากับพื้นผิวดาวอังคารเนี่ยให้บันทึกภาพส่งข้อมูลกลับมาได้ เพราะนี่ถือเป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆเลยนะฮะ เมื่อรวมจากยานที่โคจรอยู่รอบดาวอังคารทั้งยาน MRO ยาน Maven ยาน Perseverance ตัวยาน Maven เนี่ยได้ใช้สเปกโตรกราฟดูสเปกตรัมในช่วง UV วัดองค์ประกอบไฮโดรเจนของดาวหางแบบแยกออกจากของดาวอังคาร และก็ที่อยู่ในระบบสุริยะของเรา รวมถึงยาน Perseverance เนี่ยก็เก็บภาพดาวหางจากกล้องที่ใช้ถ่ายพื้นผิวเนี่ยมองไปบนท้องฟ้าช่วงค่ำๆนะฮะถ่ายกลับมาได้อีกด้วยถ้านั้นยังไม่พอนะครับ NASA ยังมีตัวยานอวกาศที่สำรวจดวงอาทิตย์ไม่ว่าจะเป็นยาน Stereo A ยาน SOHO แล้วก็ยาน Punch นะฮะยานพวกนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อตามล่าดาวหางโดยเฉพาะอยู่แล้วแต่การเก็บข้อมูลนะฮะจากยานโคจรรอบดาวอังคารยานที่สำรวจดวงอาทิตย์รวมถึงภาพจากยานไซคีแล้วก็ยานรูซี่นะครับกล้องจากยานรูซี่เนี่ยผมว่าชัดเจนในการเปรียบเทียบเพราะยานรูซี่ตอนที่ถ่ายภาพนี้ได้ครับอยู่ห่างจาก 3I Atlas ไปมากกว่า400ล้านกิโลเมตรเทียบกับภาพจากยานไซคีนะฮะที่อยู่ห่างไปแค่53ล้านกิโลเมตรแต่เพราะว่ายานรูซี่เนี่ยใช้กล้องแบบเลนส์ซูมนะครับเลนส์ถ่ายภาพระยะไกลมีกำลังขยายที่สูงและออกแบบมาให้ถ่ายภาพวัตถุที่มีความสว่างค่อนข้างต่ำเนี่ยมันเลยถ่ายภาพเห็นองค์ประกอบของดาวหางได้ค่อนข้างชัดเลยอันนี้ครับคือวิธีอธิบายแบบคร่าวๆเลยว่าทำไมภาพจากกล้องของยานนาซาไออันที่โคจรอยู่รอบดาวอังคารเนี่ยถ่ายได้ไม่ชัดทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็มีภาพจากทั้งกล้องฮับเบิลกล้องเจมส์เว็บที่เคยถ่ายได้นะฮะซึ่งแม้ว่าในปัจจุบันยังไม่มีการถ่ายเพราะตำแหน่งของดาวหางเนี่ยค่อนข้างอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์เมื่อมองจากโลกและกล้องพวกนี้ไวต่อแสงมากๆถ้าหันไปโดนดวงอาทิตย์เมื่อไหร่เนี่ยก็คือเรียกว่าสิ้นสุดภารกิจเลยภาพเบิร์นไปเลยเพราะตลอดช่วงภารกิจเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้หันไปมองวัตถุที่อยู่ไกลๆที่จางๆแน่นอนว่าในท้ายที่สุดเดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพจากกล้องฮับเบิลจากกล้องเจมส์เว็บที่ชัดกว่าในปัจจุบันเช่นเดียวกับกล้องจากหอดูดาวบนภาคพื้นนะฮะกล้อง VLT Very Large Telescope กล้องหอดูดาวเจมินายกล้องเค้กกล้องโทรทัศน์ต่างๆที่อยู่บนพื้นผิวบนโลกเนี่ยครับแม้แต่ภาพที่ถ่ายจากนักดาราศาสตร์สมัครเล่นผมว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพที่ชัดขึ้นจากกำลังการประมวลผลนะฮะแล้วก็จากหน่วยงานจากบุคลากรต่างๆทั่วโลกในไทยเราเท่าที่ผมเห็นเนี่ยมีอย่างน้อย3ท่านนะครับที่ถ่ายได้ยังไม่รวมถึงเครือข่ายกล้องโทรทัศน์อัตโนมัติที่ก็เดี๋ยวจะมีการบันทึกภาพอีกเช่นกันและถ้านั้นยังไม่พอนะครับในช่วงที่ดาวหางโคจรเข้ามาเนี่ยมันจะเข้าใกล้โลกในเดือนธันวาคมแต่ก็ห่างไปแบบประมาณ200กว่าล้านกิโลเมตรดังนั้นยังไกลอยู่ไม่มีผลไม่เป็นอันตรายใดๆต่อโลกแต่พอพ้นโลกไปเนี่ยมันจะไปเฉียดใกล้ดาวพฤหัสอีกครั้งหนึ่งซึ่งที่ตรงนั้นนี่ครับเราอาจจะได้ข้อมูลจากยานจูโน่รวมถึงในระหว่างทางเนี่ยมียานจูสและก็ยูโรปาคลิปเปอร์ที่อาจมีการบันทึกข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจและส่งกลับมาได้เช่นกันซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับสามารถกล่าวโดยสรุปได้ว่าจากข้อมูลต่างๆจากฝูงยานอวกาศต่างๆที่สำรวจในระบบสุริยะทั้งจาก NASA ก็ดีจาก ESA จาก CNSA จาก ESO หน่วยงานอวกาศต่างๆทั่วโลกเนี่ยครับพบว่ามันเป็นดาวหางข้อมูลทุกอย่างกลไกฟิสิกส์วงโคจรการเคลื่อนที่องค์ประกอบเนี่ยดูสอดคล้องกับการเป็นดาวหางแม้ว่าท้ายที่สุดมันจะไม่ได้เหมือนกับดาวหางในระบบสุริยะแบบ 100% นะครับมันมีการเคลื่อนที่ที่ดูแปลกไป มีองค์ประกอบของนิกเกิลที่สูง มีคาร์บอนไดออกไซด์ที่สูงมากๆ มี anti-tail หางที่อยู่ส่วนหัวด้วย แต่ทั้งหมดนี้อยากให้มองนะครับ ว่ามันคือความน่าสนใจมากๆ ว่าวัตถุที่มาเยือนจากนอกระบบสุริยะ ดาวหางที่อาจจะมีอายุมากกว่าดวงอาทิตย์ มากกว่าระบบสุริยะของเราเนี่ยที่อาจจะมีอายุแบบหลัก 7,000 ล้านปีเนี่ยแน่นอนว่ามันก็คงจะมีความแตกต่าง คงมีความน่าสนใจมีองค์ประกอบที่น่าศึกษาน่าค้นคว้า และเมื่อเรามีข้อมูลมากพอเนี่ยก็จะเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นนะครับว่าบรรดาดาวหางจากระบบดาวแห่งอื่น จากระบบสุริยะแห่งอื่นเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบมีพฤติกรรมเป็นอย่างไร เพราะว่าในท้ายที่สุดเนี่ยการที่เราได้พบได้ศึกษาวัตถุผู้มาเยือนจากนอกระบบสุริยะแบบใกล้ๆเนี่ยครับมันเป็นเรื่องที่แบบโหเกิดขึ้นยากมากๆ ในปัจจุบันเนี่ยนักดาราศาสตร์ยังเจอแค่ 3 ดวงเท่านั้นเอง คือตามทฤษฎีมันควรจะมีมากกว่านี้ แค่ว่าเรายังตรวจไม่เจอ อาจจะด้วยมันมีความสว่างที่จางๆ มันยังอยู่ไกลเกินไป และนักดาราศาสตร์อาจจะยังมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการสำรวจท้องฟ้าในเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่ดีพอ ปัจจุบันเราเริ่มมีกล้องโทรทัศน์อย่างเวลาซีรูบินที่ถ่ายภาพมุมกว้างของท้องฟ้าเนี่ยได้อย่างละเอียด และก็ครบถ้วนมากยิ่งขึ้น อาจจะช่วยให้นักดาราศาสตร์พบผู้มาเยือนจากนอกระบบสุริยะได้เพิ่มเติมอีกนะครับ ซึ่งดาวหางพวกนี้อาจจะมีคำตอบหลาย ๆ อย่างที่นักดาราศาสตร์อยากทำความเข้าใจ อยากรู้จักเพิ่มเติมอยู่ และเมื่อการเดินทางข้ามดวงดาวไปยังดาวฤกษ์ดวงอื่นยังเป็นเรื่องที่ไกลตัว อาจจะไม่เกิดขึ้นในช่วงชีวิตของเราเนี่ย การศึกษาผู้มาเยือนที่มาจากระบบดาวดวงอื่นเฉียดเข้ามาสู่ระบบสุริยะ น่าจะทำให้นักดาราศาสตร์เข้าใจได้รู้มากขึ้นนะฮะว่าเอกภพจักรวาลของเรานั้นเป็นอย่างไร รวมถึงอาจจะเข้าใจได้ด้วยนะฮะว่าชีวิตมีอยู่ทั่วไปไหม เพราะเป็นไปได้เหมือนกันว่าอย่างโลกอย่างระบบสุริยะเนี่ยชีวิตอาจจะมาจากดาวหาง ก็ไม่แน่ว่าดาวหางดวงนี้อาจจะมีองค์ประกอบพื้นฐานที่เคยอาจจะก่อให้เกิดชีวิตบนดาวดวงอื่นก็ได้ และที่สำคัญเลยนะครับ คือต้องเน้นย้ำว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักดาราศาสตร์หลายท่านหน่วยงานอวกาศต่างๆ แม้แต่ NASA เองก็ตามเนี่ยครับเขาก็อยากเจอเอเลี่ยนไม่ต่างกับพวกเรานะฮะหนึ่งในเป้าหมายของ NASA คือการศึกษาเพื่อหาคำตอบว่ามีชีวิตอยู่ข้างนอกนั้นหรือไม่ วิชาอย่าง astrobiology หรือชีวดาราศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่มีการศึกษา มีนักวิจัยอย่างจริงจังเลยนะครับ แม้แต่ในไทยเองก็มีอยู่เหมือนกัน ผมว่าความพยายามในการหาเอเลี่ยนเนี่ยไม่ได้ลดละลงไปเลยนะฮะ แม้แต่ 3I/ATLAS เนี่ยถ้ามีแม้แต่ biosignature ร่องรอยหลักฐานบ่งชี้ทางชีวภาพ หรือ technosignature ที่อาจจะบ่งชี้ว่าเนี่ยคือเทคโนโลยีจากต่างดาว มันจะมีการตรวจสอบมีการป่าวประกาศออกมาแล้วนะฮะ เพราะท้ายที่สุดไม่ได้มีแค่ NASA หน่วยงานเดียวที่ทำงานเรื่องอวกาศ เรามีหน่วยงานอวกาศจากทั่วโลก และก็นักดาราศาสตร์สมัครเล่นจากทั่วโลกนะครับ ที่ก็มีความสามารถในการถ่ายภาพในการตรวจจับสัญญาณต่างๆได้ คงไม่มีใครปิดข่าวนักดาราศาสตร์ในทั่วโลกหรอกนะฮะเพราะว่านักดาราศาสตร์สมัครเล่นก็เล่นโซเชียลมีเดียเหมือนกับพวกเราทุกคนนี่แหละถ้าเขาเจอเขาคงโพสต์คงอัปเดตอะไรออกมาแล้วที่ไม่ใช่เป็นภาพ AI ไม่ได้เป็นภาพจุด generate ถูกสร้างขึ้นมาจากข้อมูลปลอมๆเพื่อนำมาใช้ในการเรียกยอดวิวเรียก engagement เพื่อประโยชน์ของ creator เพียงอย่างเดียวผมว่าในยุคปัจจุบันที่ใครๆก็สามารถทำคอนเทนต์ได้เนี่ยความสามารถในการรู้เท่าทันสื่อและการตรวจสอบเช็คให้แน่ใจก่อนที่จะหลงเชื่อหรือปักใจกับข้อมูลต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแม้แต่ข้อมูลที่มาจากผมคุณผู้ชมก็สามารถที่จะตรวจสอบตรวจทานอีกครั้งหนึ่งก่อนจะนำไปเผยแพร่ต่อก่อนจะนำไปส่งต่อได้เพื่อให้มั่นใจนะฮะว่าจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำที่สุด เพราะการเจอเอเลี่ยนผมค่อนข้างย้ำมาเสมอเลยว่าการค้นพบอะไรที่ยิ่งใหญ่อย่างการเจอเอเลี่ยนเนี่ยต้องการหลักฐานที่ใหญ่ยิ่งมากกว่าภาพที่ gen มาจาก AI ภาพที่ cap มาจากแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียโดยไม่มีการตรวจสอบไม่ได้มีการวิเคราะห์เพิ่มเติมว่ามันเป็นอย่างไรนะฮะเราทุกคนอยากเจอแต่การค้นพบอย่างนี้เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากเราอยากเก็บ moment ประวัติศาสตร์นั้นไว้นะฮะกับวันที่สำคัญจริงๆเพราะเชื่อผมเลยครับในอาชีพการทำข่าวอวกาศไม่มีอะไรที่ peak ไปมากกว่าการเจอเอเลี่ยนแล้ววันนั้นคงเป็นวันที่สนุกสนานสำหรับพวกผมมากๆในการที่เรื่องอวกาศจะกลายเป็นหนึ่งในข่าว mainstream ในทันทีดังนั้นผมรอคอยวันนั้นมากๆแต่ในเมื่อข้อมูลต่างๆการดูงานวิจัยข้อมูลภาพถ่ายต่างๆทั้งหมดเนี่ยมันยังไม่บ่งชี้ว่าสิ่งนี้ 3I/ATLAS เนี่ยคือเอเลี่ยนดังนั้นแล้วเราก็ต้องรายงานก็ต้องอัปเดตกันไปตามเนื้อผ้าตามที่มีการค้นพบด้วยข้อมูลในปัจจุบันนั่นเองนะครับก็นี่ครับมีเรื่องราวมากมายใน EP นี้พาไปเจาะลึกกันนะฮะว่าทำไมภาพ 3I/ATLAS จากยานอวกาศของ NASA ถึงเห็นแค่มัวๆไม่ชัดเจนแบบนี้ทั้งหมดทั้งมวลมันมีที่มาที่ไปมีคำอธิบายที่ชัดเจนนะครับเราสามารถที่จะสืบค้นข้อมูลเหล่านี้ได้แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอย่างไรเดี๋ยวผมรีบมาเรียบเรียงให้ฟังกันนะฮะหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยคลายความสงสัยกันได้ว่า 3I/ATLAS เนี่ยมันมีความน่าสนใจในตัวอยู่แล้วโดยไม่ต้องนำไปเชื่อมโยงกับทฤษฎีสมคบคิดว่าจะเป็นยานอวกาศของเอเลี่ยนก็ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้KornKT ด้วยนะครับก็ก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปน่าจะเป็นหนึ่งในคอนเทนต์ท้ายๆของปี 2025 แล้วเพราะตอนนี้เรากำลังเตรียมความพร้อมสำหรับปี 2026 อยู่ซึ่งก็จะมีการอัปเกรดอะไรหลายๆอย่างมีการปรับเปลี่ยนอะไรอีกพอสมควรเลยรอติดตามกันได้นะครับว่าแนวทางของช่องจะเป็นอย่างไรก็ท้ายที่สุดนี้ฝากช่องอวกาศเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับเราพยายามจะเรียบเรียงข้อมูลที่มีความแม่นยำแล้วก็หวังว่าข้อมูลของเราจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมถึงตอนนี้ผมKornKT ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ